ทุกคนพี่น้อง ใส่ถุงมือจับครับตัวนี้ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกัน <laughs> อยู่ป่าอีกแล้วครับกะฝนบ่ตกหรอกครับมื้อนี้หังสิพาพี่น้องมาจับอึ่งเนาะมาไต่ตาเนาะครับเนาะมาหาอึ่งข้างลายหรือว่าอึ่งหวายอึ่งไม้แดงนะครับ กะหมายของเฮามื้อนี้ก็อยู่เขต ไอ้บ้านแจ้งใหญ่อำเภอหนองบัวระเวเนาะพี่น้องเนาะ กะหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกเฮากะมาเบิ่งแล้วล่ะมันบ่ออกมื้อนี้เฮาเลยคิดว่ามันสิออกมื้อนี้เนาะหลังจากมื้อนี้มันมีแมงออกมานะครับคิดว่าอึ่งสิออกมาหากิน ครับวันนี้เฮาก็เดินทางมาน้ำกันทั้งหมด4คนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับคนแรกเฮาหัวหน้าทีมเฮาไอ้น้อยครับนี่
ครับสวัสดีครับ
นาลูกจ้างครับ
สวัสดีครับ
นี่บ้าวบอย
สวัสดีครับ
<laughs> กะยังบ่ทันนี่ลองซองกันเบิ่งหรอกเนาะพี่น้องเนาะจักสิออกบ่ออก <laughs> ออกบ่ออก
<laughs> บ้านยางอยู่กินกินแล้ว
<laughs> ท่านยัง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เนื่องจากว่าเดินทางมาไกลจากบ้านเฮาเติบนะพี่น้องเนาะครับจังได๋ก็ ต้องไปลุ้นกันเบิ่งล่ะครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานสิเป็นจังไดเฮา
โอ้ดินเปียกดีเด้เนี่ย
เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไม้
เปียกเลือกดีอยู่
ตกแต่หวานแล้วมื้อนี้มันบ่ตกเลยนะ
มาเบิ่งตัวแรกแหกมานครับพี่น้อง อู้ตัวบักงามเลยตัวนี้ครับ อึ่งข้างลาย ตัวหนึ่งครับ นี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ไหม สุดยอดเลยครับ ออกมาหากินแมงเนาะ เพียอีกตัวหนึ่ง มาโอ้โหสองอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ อึ่งข้างลาย เพราะว่าเขาส่องไฟมาเห็นอยู่ซื่อใดอีกตัวพุ่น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 พี่น้อง เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ <laughs> โอ้หมองมีสามเลยพี่น้อง โอ้สวรรค์แต่ปูใหญ่ลีครับเนี่ย ตัวนึงครับ ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง ใส่ถุงมือจับครับตัวนี้ <laughs> เบิ่งหูครับพี่น้องนี่หูอึ่งเนาะ น่าจะเป็นหูอึ่ง กว่าตัวมันอยู่ฝากหูมาน้อยเดียวนี่ครับ <laughs> ตัวนึง หาอยู่หากินกันไปครับพี่น้อง ฝนตกแห้งกะ อาจจะได้จับอึ่ง เผาอึ่งน้ำอยู่เนาะอันนี้ฝนบ่ตกครับ มันตกแต่เมื่อวานฝนแต่ว่าเฮา คิดว่า อึ่งตาอึ่งข้างลายเนี่ยมันจะออกมือที่สองเนาะประจำแล้วครับเฮาเคยจับทุกปี นี่หู ตัวนี้มุดหูครับ โอ้ผมสะอ่อนแต่มันตัวใหญ่ครับ ตัวหนึ่งครับโอ้อันนี้อึ่งไอ้นี่ครับอึ่งลึง อึ่งลึงหรือว่าอึ่งยางนะเขาบ่เอา ปล่อยครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้จังเป็นอึ่งข้างลายครับ ตัวหนึ่งครับ <laughs> เป็นตัวนี้ครับโผล่แต่หัวจากหู โดดออกมาแล้วเบิ่งพี่น้อง จับง่ายครับบ่โดดดอกพี่น้องบ่ค่อยแคะบ่ค่อยเปรียวดอกครับอึ่งข้างลายนี่ ได้หลายเลยครับนะไก่ได้พอตุ่มแล้วมีแต่ตัวไง นะครับพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ซื้อไฟเฮานี่แหละนี่อยู่ใต้เงามันเนาะ เบิ่งสิเปิดออกให้เบิ่งครับนี่ แต่ว่าเฮาแนมเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ฝากกันมาครับ <laughs> ลังมองย้างจนลาก็บ่เห็นเลยพี่น้อง บัดสิพ่อครับพ่อแบบ ติดๆกันนะครับเนี่ย มันอยู่หม่องใดที่มันเป็นมันเคยอยู่อะครับเนี่ย หม่องใดที่เขาเคยอยู่เขาก็สิอยู่ประจำเนาะ อยู่เป็นเดินนะครับอึ่งอันนี้ ใส่น้องบาวาส่องมาเห็นตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ละ โอ้มันต้องถอยก่อนครับ ถ้าเฮา อึ่งชนิดนี้ค่อนข้างที่จะส่องยากเนาะ ต้องถอยหาก่อนนะครับ โอ้จะเห็นบ่เนาะบานพี่น้องเว้ย <laughs> ส่องไกลๆเดี๋ยวลองส่องไกลๆบ้างนะครับเนาะ พอแล้วครับ <laughs> ฝากกันมาหน่อยเดียว นี่ตัวที่สาม อยู่ไกลกันเลย แม่นขวยอึ้งบ่พี่น้องสงสัยคือกันเลยครับเนี่ย บ่คือหรอกครับ ตัวนึงอยู่ในป่ามันนี่พี่น้อง ปาดก็อ้วนแท้ อึ้งตัวเนี่ย อ้วนตุ๊บเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวงามครับ อึ่งข้างลายเดี๋ยว เขาเห็น <laughs> เขาว่าเขาเห็นตัวหนึ่งที่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวแม่นบ่อยู่ใส่ อู้นี่แม่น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  โดดไปใส่แล้วล่ะ เอาคือไว้แท้ เดี๋ยวกันด้วยครับ ไอ้ยะ โดดมานี่ครับ นี่ เห็นแล้ว โอ้โห ตัวบักใหญ่เลยไข่เตรียมท้องอีกต่างหาก อู้นี่ครับอีกหนึ่งตัวโอ้ตัวนี้ไหมพี่น้อง เห็นไหมครับสีคือใบไม้เลย นี่ครับอีกหนึ่งตัวอู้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 ตัวนี้คือส้มโดดอ่ะ ไหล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 ไปไหนล่ะพี่น้อง อู้ตรงไว้ครับมาอู้ยังว่าทันใดอยู่ บ้าคือเก่งแท้ โอ้ย ได้แล้วครับ นี่พี่น้องเขาซองเห็นแต่ตาเนาะซองเห็นแต่ตามันจะหมดลงนี่แล้วครับ หูมัน เห็นปะ ฮึบโอ้ตัวงามด้วยครับ หูหนึ่งครับ เห็นเข้าไปในนี่แหละ กำลังออกก็มีครับพี่น้องนะ ได้จกเอาในหูครับกำลังออก ตัวหนึ่งครับ เข้าหูอีกแล้วพี่น้อง บับตัวหนึ่งครับวันนี้เราเห็นอีกตัวหนึ่งที่ฝากกันไปนะพูน พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไป ได้สองตัวเลยครับ พูนตัวหนึ่งพี่น้องเห็นปะ เหยื่อเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับในหญ้านี่ มักแต่ตัวใหญ่ดีครับพี่น้องอึ่งข้างลายมือนี่ พื้นที่เขาจับหมองนี่มันเป็นป่าบกม่วง หินมะพร้านครับนี่บกม่วงหินมะพร้านเนาะนี่ต้นมันแต่ว่าหน่วยมันอาจจะล่นหมดแล้วล่ะ เนี่ยครับอึ่งมันอยู่ในนี่ครับ พูนตัวหนึ่งพี่น้องเห็นปะ <laughs> นะครับต้องตาดีๆ ได้หลายแล้วครับเบื้องพุ่นอ่ะ หมาเนาะ ไต่ใบไม้นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ มา ตัวนี้อยู่ในนี่ครับ <laughs> อยู่ในหูครับ เห็นไหมพี่น้อง อยู่ในรู แต่ละตัว หกแน่ครับมอง ตัวนี้อยู่ใต้ใบไม้ครับโอ้มีหูบ่ได้พี่น้อง มีหูอยู่ใต้ใบไม้ โอ้ตัวนี้พี่น้องอยู่ทางไหนเลยครับ โผล่แต่หัว <laughs> นะใต้ใบไม้ครับ โดดครับ อึ่งชนิดนี้บ่ได้ออกมาห้องเด้อครับเด้อมือฝนตกมือที่สองนี่มือที่สองฝนบ่ตกนี่ แต่ว่าอึ่งออกครับเมื่อวานฝนตกเนาะแต่มื้อนี้ฝนบ่ตก <laughs> ที่ออกมานี่ออกมาหากินครับ เมื่อวานนี่ฝนตกเขาก็มาได้พี่น้องแต่ว่าบ่ออกครับมาออกมือฝนบ่ตกเสย ย่างหาน้ำปลามันแหน่น้ำปลาบกม่วงหิมพานต์แหน่ครับ งามเลยครับตัวนี้ บางพื้นที่เพิ่นก็สิเอิ้นอึ่งหวายนะพี่น้องเนาะอึ่งหวายแล้วก็ อึ่งไม้แดงว่าซั่นเนี่ยครับแต่ว่าเฮาน่ะสิเอิ้นอึ่งข้างลายหรือว่า อึ่งตาเนาะ แล้วเป็นหยังคือเอิ้นอึ่งตาว่าติพี่น้อง อึ่งตาเพราะว่าอึ่งชนิดนี้เฮาสิ ส่องเห็นตามันนะครับตามันหน่วยใหญ่เฮาก็เลยเอิ้นอึ่งตาเนาะเอิ้นว่ามาไต่ตา ประมาณเนี้ยครับ เขาห่วงแล้วครับ โอ้ไปห่างกันครับนี่นาลูกจ้าง ไอ้น้อย ที่ไก่กันแล้วครับ ตัวนี้อยู่ในป่านี่ครับ <laughs> ตัวนี้อยู่ในหูแล้วครับพี่น้อง เบิ่งตัวมันโอ้โห ยอด ตัวหนึ่งอยู่ใต้ตอไม้นี่ครับโธ่นี่พี่น้องทางในพุ่น จับอึ่งชนิดนี้ต้องมันยางจักหน่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องกามาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาอึ่งของเฮาทั้ง4คนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะมาเบิ่งผลงาน อันนี้ของนาลูกจ้างครับ อันนี้ของเฮาครับ อันนี้ของบ้าวบอย อันนี้ของ ไอ้น้อยลูกพี่ใหญ่เฮาเนาะกะ สิได้อยู่ประมาณผู้ละ 3-4 โลอยู่ดอกครับกะถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับเนาะมาไต่อึ่งตา แต่เพราะว่าสิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะอึ่งกับเขาหู้ยังว่าล่ะ มันก็ออกทั้งหัวคำครับอึ่งตาอึ่งขางร้ายก็ได้ ฝนมันบ่ตกอะสิประมาณนี้แหละครับหมานซ้ำนี้ก็ถือว่าหมานทักแล้วเอาครับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้แหละเนาะครับเนาะจังใดกะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ แม่งเมาคือออกแล้วบัด
หมานหมานมันหมานครับ